นี่เธอทำขยะตกเกลื่อนพื้นอีกแล้วเหรอ จะให้ฉันตามเก็บตามเช็ดไปถึงขนาดไหนอะ
ตอนนี้ได้รับแจ้งว่าเพื่อนของคุณประสบอุบัติเหตุเมื่อกี้นะครับ
ทำไมมันสกปรกแบบนี้เนี่ย ทั้งห้องครัว ทั้งห้องน้ำ มีแต่ขยะ ไม่อยากจะทนแล้วนะ
เอ้าแล้วนี่แกจะไปไหนแต่เช้าเลยเนี่ย
ก็ไปทำงานไง เออ แล้วช่วยเก็บขยะพวกนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะ นี่เธอทำขยะตกเกลื่อนพื้นอีกแล้วเหรอ จะให้ฉันตามเก็บตามเช็ดไปถึงขนาดไหนอะ ฉันทำงานมาเหนื่อยๆอะต้องมาตามเก็บขยะที่เธอทิ้งไว้อีกเหรอ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ถ้าแกพูดขนาดนี้ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดกับแกแล้วแหละ
สุขสันต์วันเกิด เพื่อนรัก ฉันขอโทษที่คอยสร้างปัญหาให้ตลอด เพื่อนกันตลอดไป ด้า
นี่เธอทำขยะตกเกลื่อนพื้นอีกแล้วเหรอ จะให้ฉันตามเก็บตามเช็ดไปถึงขนาดไหนอะ ฉันทำงานมาเหนื่อยๆอะต้องมาตามเก็บขยะที่เธอทิ้งไว้อีกเหรอ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เรียนสายคุณชนิการครับ
พูดอยู่ค่ะ
โทรติดต่อจากโรงพยาบาลนะครับ ขออนุญาตแจ้งและยืนยัน ผลวินิจฉัยการประสบอุบัติเหตุของเพื่อนคุณนะครับ ทางโรงพยาบาลขอแสดงความเสียใจและยืนยันว่าเพื่อนของคุณเสียชีวิตแล้วครับ
เฮ้ยแก แกเป็นอะไรร้องไห้ทำไมเนี่ย
อุ๊ยขนาดแกเป็นผีแกยังกลับมาหาฉันอีกเหรอ
แกจะบ้าหรือไง ฉันไม่ได้เป็นผี ฉันออกไปเดินเล่นมาเพราะหงุดหงิดแกเนี่ย
ก็ก็เมื่อกี้โรงพยาบาลเขาโทรมาบอกว่าแกตายแล้วอะ
ถ้าฉันตายแล้วฉันจะมายืนอยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
อืมแก ฉันขอโทษจริงๆนะที่โมโหใส่แกอะ
อืม ถ้าฉันเป็นแกฉันก็โมโหเหมือนกันแหละ ถ้ามีคนมาทำห้องฉันรกอ่ะ ฉันก็ขอโทษแกเหมือนกันนะ
ดีกัน สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมด ทุกเรื่องราวมีสองด้านเสมอ